เฮ้ยกูมีเทคนิคจีบให้ติดแล้วนะเว้ยอยากรู้อ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยใครเข้ามาไอ้เต๋
อะไรนะบี จริง นิดนึง เตะไม่ได้มันต้อง
ฮัลโหลเล่นไงอ่ะ
มันไม่ออกอ่ะ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องออก มันไปละ
เอาละ เอเข้า
รหัสอะไรอ่ะ
เอมึงเห็นห้องกูยังอะไอซ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเอ็กรหัสหนึ่งสองสามอ่ะ
เอสเอมาแล้วว่ะ
ฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยไปดิ
เอา easy หรือ normal
ตาร์ท เอาแบบ easy อ่ะเอ้ย normal เลยดีกว่า
โอเค normal นะไปเลยนะ
เอ้ยหรือ easy ก็ได้แบบมี movement หน่อย
easy เฮียอะไรกูกดไปแล้วเนี่ย normal เนี่ย
โอ้ ทำอะไรไม่ปรึกษาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงกด ready กันยังเนี่ยทำไมกูไม่ไปอ่ะเอาไปแล้ว
ไหน
กูไม่เห็นมีคำว่า ready เลยมีคำว่า leave
ไหนปุ่ม ready วะไอ้เหี้ย
มีมีปัญหาวะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกูหลุดว่ะ
มีปัญหา ทำไมกูเห็นแค่
Disconnect
กูกับเอวะ
อ่า
มี connect
ว่ะ
อย่างนี้ต้องไป The Mimic แล้วมั้งเนี่ย
ทำไม เอ็มได้ยินเสียงตึกตึกตึก ตึกตึกเหมือนกูเนี่ย
เฮ้ยหลุดแล้วออกมา
ไม่ได้ยินอ่ะ
เสียงใครเขาเฮียอะไรวะผีหลอกเป็นสัตว์หลอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยไป The Mimic นี่หว่าวะเหี้ย
บอก
ไป
เอกด
แล
มันหลุดวะ
space
้ว
bar คลิป เอกด space bar
ไปบายเหี้ยอะไรวะกูเดินไม่ได้วะเนี่ย
ฉันขอต่อยก่อน
เฮ้ย
cutscene ไง
เข้าไปหามึงไม่ได้ว่ะ
เอมึงกด space bar ดิ
กูกดไม่ได้กูกดแล้วเนี่ย
โอ้ยกูหายได้กูเจ็บคอ
เฮ้ยแม่งอย่างกับ The Backrooms เลยว่ะ
เฮ้ยเอาสักดอกอ่ะ
The Backrooms วะเนี่ย
เกมเฮียอะไรวะ
อันนี้มัน The อันนี้มัน
เฮ้ย
The Backrooms นี่หว่า
มึงเล่นเป็นปะกูเล่นปะ
กูรู้แค่ว่า The Backrooms คืออะไรเท่านั้นแหละครับอันนี้เราอยู่ที่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน
เลเวลศูนย์
กูเข้ามาดูบรรยากาศก่อน
เฮ้ยพวกไอ้ท็อปเล่นไม่ได้หัวหน้าเล่นไม่ได้เนี่ยไอ้ออกเร็ว
บี
โอ้โห
ไม่ลองมันก็น่าจะน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเอ
ตอนนี้ผมเดินไม่ได้เลยครับ
โดดด้วยว่าเกมเนี้ย
แล้วแล้วทำไมกูเดินไม่ได้ครับเนี่ย
กด F
อ่ะผมขอออกเกมก่อนนะเดี๋ยว
เฮ้ยเอกูเจอกระดาษ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเราพอคลิปไว้เท่านี้ก่อน
ก็เนี่ยแหละอันนี้แหละหน้าแอปเปิลเอาต่อ
มามามาอ่านกันต่อ
ไม่รู้อะ เดี๋ยวกูไปกินน้ำก่อน
โอ้เสียงเกมมันดังจังวะ
กินน้ำก่อนโอ้ยลืมไม่เคย
มึงก็เบาสิ
แป๊บนึงแม่งหมุนจัดเลยโอ้ว่ะ อ่ะมาละ
เอากูกด game mode มากดอะไรต่อ game mode ต่อ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงสักครู่หนึ่ง เหลือใครยังไม่เข้าครับเนี่ย
เน็ตมีปัญหา
กดจอยมา ไม่เห็นมีห้องเลย ใครไม่ทำ
ต้องกด play แล้วก็ create นะครับแล้วผม create ให้ โอ้โหเอ้ยที่แรกเราเล่น The Crimson ไปใช่ปะในช่องทาปี แล้วทีนี้ฮาโลวีนเรายังไม่ได้เล่น แล้วก็อะไรวะเนี่ยคินคิน
เล่นไปก็ไม่นับหรอกว่ะ
คินโทรุ เอ้ยไอฮาโลวีนเราเล่นนี่หว่าใช่ปะหวยไอ้อะแล้วมันไม่ได้ลงคลิป นี่เราไปคินโทรุ
อืม
โอ้โห ผู้เล่นเจ็ดคนกันแค่
โหล พัดมายัง
มาผมสร้างห้องผมสร้างห้องแล้วครับ เข้ามาเลยครับ
พัดล่ะ พัดล่ะ
ตามใครตามตามเอ
มันมาเล่นได้ตั้งเจ็ดคนอ่ะ
โอ้ยโคตรเยอะอะ
อุ้ย
โคตรยากแน่นอนเลย
ภาคนี้น่า work อ่ะ
เอ้ยแต่ไอ map ฮาโลวีนที่ก่อนที่กูจะสร้างมันสิบคนเลยนะ ลองไปดูฮาโลวีนก่อนไหม หรือฮาโลวีนเรายังไม่ได้เล่นวะ
มันไม่มีให้เล่นเลยดิ
ฮาโลวีนไงมีดิ ตะกี้อ่ะ
ฤดูกาล
สิบคนเลยนะเว้ย
นั้น
มันน่าจะยากแหละไม่เอาดีกว่านะมันนาน
ไม่มีเหรอ
เอาละครับ ตอนนี้ผมรับหน้าที่อัดคลิปแทน Channel TA PI นะครับ
อืม
อ่าได้ยินเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็คือเป็นพิมพ์ผมเอง
อย่างเงี้ยเหรอ
ค่อนขึ้นเลย
เราอยู่ใน map The Mimic นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า คินโทรุ ในโหมด Normal คุณ Crimson เมื่อไหร่คุณจะมาครับเนี่ย
กดตามไปแล้วเนี่ยขึ้นแต่หน้ารูปหุ่นไล่กาไม่มีไอคอนกดเพย์เลย
อ่า
เกมโหมด
กดเกมโหมดสองครั้ง
ไม่มีอะไร
แล้วก็มานี่เลย Come on Come on Lady on the way
ไม่มี นะ นี่ไงขึ้นแล้ว
ใครก็เป็นเหี้ยวะ
จอยใครอะ
มันมีให้สู้กับบอสด้วยวะ
กดจอยมันก็จอยไม่ได้เลย คน
ใจเย็น กดจอย้ำๆ กดกิ๊ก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 
นะครับ คุณคุณท็อปคุณโอ้โหชุดนักโทษมาเลย
ใช่ครับผม เป็นแฟนพันธุ์แท้
เชิญดิเพื่อนกดเชิญดิ
เฮ้ย มันเชิญไม่ได้เหรอเพื่อน
เชิญที่อะไรวะ มันก็ติดตามเข้ามาดิกดในโปรไฟล์อะแล้วกดจอย
กดเพล
กดแล้ว
ย์แล้วกด กดจอยรัวๆเลย คลิกจอยคำว่าจอยรัวๆเลยอะ
กูเจอผี
เกมมันจะเด้งไงวะ
รัว รัวแบบ รัวแบบรัว แบบนั้นเลย
กูเจอผี ทำไมนี่มีควันอ่ะ
ตอนนี้รอเพื่อนอีกคนเข้ามานะครับ
ไม่นี่มีควันวะ
ควันเลยวะ
ควันตรงกระเป๋า
อะไรวะ
นะตก Crimson มาแล้ว นะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไง Crimson มาแล้ว
นี่
ไม่ใช่เข้ามา
เฮ้ย
นี่ควันอะเอ
ในในเกมแล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่จอยเข้ามา
อ๋อ
รอให้เขาโหลด map อะไรให้ครบก่อนไหม
อ๋อนี่
แล้วค่อยกดสตาร์ท หรือว่ากดแม่งเลย กูกลัวว่ามันจะดิ
เดี๋ยวค้างอีกรอก่อนเดินได้ยัง
ดิ disconnect อะดิ
เข้ามายังพัดเข้ามายัง
นี่ครับโฉมหน้าดั้งเดิม ถ้าถามว่าทำไมช่อง TAPI ไม่อัดคลิป อภิปรายนะครับ
โควิดแดก
โอ้กูก็เหมือนมึงอ่ะ
อ้าวโรสคือใคร
รถไหนมึงเนี่ย
ไอ้ควายเขาโง่อะใคร
เฮ้ย ใครวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เอาได้ว่าเดี๋ยวเกมแม่งไม่มันออกออก
มาอีกมา
โอ้
ออกออก
อีก
โห เพียบเลยครับ ตอนนี้
ออกเลยเดี๋ยวมัน auto เดี๋ยวมัน auto ออกออกออก
เออออกออกออกเดี๋ยว auto มาครับ มาใหม่ครับ มาใหม่ครับ มาครับ มาครับ รีบกดครับ รีบเข้ามาครับ
มาแล้วมาแล้วกดเลยกดเลยกดเลย
อีกคนครับ กดแล้วครับผม
ไอ้ช้าเมื่อกี้ เค เอฟ ซี เพิ่มเป็นสองถัง
เค เอฟซี
มาเลยมึงมากินเลย
สองถัง ถังละเท่าไหร่ครับ
ถังละสี่ร้อยมั้ง
อืมสองถังก็แปดร้อย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยมากินเนี่ยบ้านเพเนี่ยมา
นะกูไปต้องไปสามถังอ่ะกูพูดเนี่ย
บวกค่าน้ำมันไปอีกอะ
เอ้า
<laughs> มึงกินจุขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออเดี๋ยวกูรับไอเอไปด้วยเลย
มาถึงก็ได้ดาบเลยอ่ะมาถึงก็ได้ดาบเลยอ่ะฟันได้ด้วย
กูยังโหลดไม่เสร็จเลยครับ
เฮ้ยกูได้ดาบเหมือนกันว่ะ
เฮ้ย ผมยังโหลดไม่เสร็จเลยอ่ะ
เฮ้ยกูได้เทียนได้ดาบว่ะ
ทำไมมันคุ้นๆว่าท็อปเหมือนเคยเล่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูอาชีพอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยไม่เคยฟันดาบไม่เคย
ยังยัง ไม่เคย
ตอน
เอาแล้วดาบกดไง
ตอนนั้นไงพัทที่เราเล่นที่เราถือดาบได้อะจำไม่ได้อ่ะ
อันนั้นฟันไม่ได้เอาไปแทงจ้วงหัวใจ
อันนั้นมันในนี่ มันไม่
รอเลย
ของเรามันในนี่ไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึงครับผม
รออะไรอ่ะก็
มันเป็นอุโมงค์
ยังผมยัง
ไม่ได้ดาบ
ใหญ่
อัน
เลยเนี่ย
โหลด
นั้นที่ไป จ้วงหัวใจไงไอ้ที่กูหลุดอ่ะ
โหลดอะไรไม่เสร็จเลยครับ เอ้ย มาแนะนำตัวกัน
เออนั่นแหละ
ๆแล้ว
นิดนึงครับ มาแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ดาบใช้ไง
นะครับนะ
เป็นใครมาจากไหนครับอ่าเริ่มที่เริ่มที่คนนี้ครับ
จะมาข่มเพลงเดียวกันเนี่ยนะ
เริ่มที่ไอ้ผู้หญิงคนนี้ครับ เฮ้ย มึงอ่ะ เออ มา มา ชื่ออะไรครับ
ทับปีครับทับปี
ชื่อ ชื่อเล่นครับ
ทับปี ชื่อเล่นชื่อไอครับตุ้ยอะตุ้ย
ครับผม ก็มาจาก Channel TAPI นะครับ ไปติดตามกันได้ เออ คุณครับ มี Channel ไหมครับ
ไม่มีครับ
มา มาจาก <laughs> มา มาจากไหนครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะ Crimson ครับผม
อ่า Crimson นะครับ หรือคุณพัฒนั่นเองครับ อ่า คนต่อไปครับ คนสุดท้ายครับ คุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมท็อฟฟี่รีเทิร์นจากเพจ Refy ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
อ่าเพจแนว speedrun Minecraft นะครับ ไปดูกันได้ ไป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 
เฮ้ยมีเสียงฟันด้วยป่ะ
ทำไมกูไม่เห็น emotion reaction การฟันเลยวะ มีแต่เสียงเหรอ
คลิกซ้ายหรือคลิกซ้าย
โหแหลกเหมือนกันนะเนี่ย
ของไอ้มีเสียงของคนอื่นไม่เห็นมีเสียง
แหลกแหลกยังวะ
เฮ้ยทำไมของไอ้มีเสียง
กูกด กูกด F เล่นเฉย
อ๋อ
<coughs> แหลกวะ เฮ้ยหุ่นด้านหน้าขยับวะเนี่ย
ว่ามันมีเสียง
ๆไม่ใช่กูยังไม่ทันเล่นกูแหกปากยิ่งเจ็บคออยู่เลย
เป็นแค่หุ่นแต่ก็ไม่มีทางเขา <coughs>
โอ้โอ้
กูยอมแล้วนี่เดินเขาไงกูนั่งข้างที่
โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
โอ
ว่าโอ้ยเหี้ย้ยังไม่ทันไรเลยกูสะดุ้งไอ้เหี้ยหัวใจจะวาย
<laughs>
โอ
คอไอ้ค้อแตกพอดีครับ
เมื่อกี้กำลังเตรียมมุกเลย
ตะกี้ผมไม่เห็นเฮียเลยครับ
อุ้ยนู่นไงนู่นไงเห็นไหม
กูกำลังก้มหน้าอยู่
เห็นเปล่าตัวขาวอะ
ฮะ
ไหนวะ
ตัวขาวน่ะ
อะไรนะ
ขาวขาวน่ะเห็นเปล่า
น่าจะประมาณ
ยังไม่เห็นเลยครับ แบบแม่งไกลจัง
ไม่ใช่คนมั้ง เป็นถุงโอ้ยเออคนว่ะ
อืม
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยเริ่มว่ะ ประตูขึ้นมาว่ะ
ประตู ประตูโผล่แล้วครับตอนนี้
วันนี้เรากลางวันนะ ยังไม่
ฉันไม่เข้าใจว่าฉันต้องทำยังไง
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อ้าวตั้งแต่ภาคก่อนๆเลย
บอส อย่าบอกบอสบอสวะเนี่ยบอสภาคก่อนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทางผมจะให้ Crimson แปลนะครับ เนื่องจากเขามีแปลไทยครับผม
ก่อน เข้าประตูที่
ไป
มันเป็นซับซับอังกฤษขึ้นไงแล้วมันแปล
อุ้ย
มาเนี่ยตัวเดิมไม่ใช่หรอ
ไทยปุ๊บมันก็แปล
อยู่ดีๆก็ให้บวก
เฮ้ยไม่เคยอันนี้ไม่เคย
เฮ้ยอันนี้มันฟันหัวใจปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตอนหัวใจไม่ใช่หรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง คลิกซ้ายมี reaction แล้ว
ไม่มีมีวิ่ง
ไฟล์
ซับ
มันมีมา
three of
ซัมเมอร์
แล้วเอ
เอ่อ สาม อะไรวะเนี่ย สามหัวใจเหรอ
คือ
กดไม่ได้กดไม่ติดว่ะคีย์บอร์ดเป็นไรวะ มึงไม่เปิดอ่ะอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยหัวใจเอเล่นแล้วอันเนี้ย
แต่เมื่อก่อนที่เราเออว่ะ
ไม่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  มัน มันผ่านหลายด่าน
เล่นไปแล้วนี่
เล่นแล้ว
มันผ่านหลายด่านวะ
แล้วเล่นอย่างยากอ่ะเนี่ย
อันนี้เล่นแล้วเหรอ
ไม่นะเว้ยกลัวมี
เออเล่นแล้วกูเล่นกับมันแล้ว
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นเอไม่อยู่
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
ตอนนั้นเอไม่อยู่
อ๋อมาแล้ว
รอก่อนต้องก่อน
อ่า กูตาย เฮ้ย ทำไมกูไม่เห็น
เออ
แบบ jump scare หรืออะไรเลยวะ
มึงยังโหลดไม่เต็มรูปแบบ
อันนี้ มันจะมีห้องหนึ่งอ่ะหายาก
เฮ้ย แมปนี้เล่นแล้ว แล้วทำไมมันมามาเจอกับไอ้พระเจ้านี่ไวยังวะ
ใต้ดินอ่ะ
อ
เออ๋ไม่
อทางเลือกสองอย่างเหรอที่ให้ฆ่า
เห็นมี
ใช่
พระเจ้ากับไม่ฆ่าเหรอ
ใช่เอ้ยเราเราตอนนั้นเราฆ่าหรือไว้ชีวิตวะ
ให้ค่ากับไว้ชีวิตนี่ไง เราฆ่าฆ่ามันปลดปล่อยมัน
เฮ้ยย้ายวะ ย้ายแมปวะ ย้ายแมปวะ ยังไง
ไอ้ยกูเจอหัวใจแล้วมึงบอกย้ายแม่บอ
ถ้า
หัวใจเนี่ยก็น่าจะอยู่ตรงเนี้ยกูเดา
เอ่อ ผมจะบอกว่าถ้าท่าน
ไม่อยู่เฮ้ยอยู่
ผู้ชมคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับ ไปดูช่อง channel เก่าของ TA PI ได้ครับ จะมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผู้ผมเนี่ยได้ไปฟันหัวใจ แล้วก็ทางเลือกก็คือฆ่าพระเจ้าครับ ซึ่งเราเล่นมาแล้วครับ และในคลิปนี้รู้สึกว่าเราจะเล่นซ้ำมาเนี่ย
ผีมาทางกูอะแต่กูอยู่ในตู้อะ
เอ้ย หัวใจมันต้องมันต้องไปตีที่มันเป็นหัวใจของมันเองนี่ กินแน่ก่อนวะ
เออเราต้องตีซามะเปล่า
อันนี้ ไม่ไม่ตีหัวใจดิ
หัวใจว่ะหัวใจ
นี่ไง jump scare มาละ jump scare มาละ jump scare มาละ เฮ้ย เปลี่ยนแบบไหมอะนาย
เฮ้ยกูตีไม่เป็นไรวะหัวใจ
ไม่รู้ว่ากูกำลังหาหัวใจอยู่
เฮ้ย มันต้องมันต้องตีหลายๆที
ลืมว่ามันต้องตียังไง
มันต้องหลายๆชึบชับชึบชับนะ
เนี่ยหลายทีแล้วนะเว้ย
ตีตีไปไม่ลดเลยนะ หัวใจของผม
มีคนอยู่ข้างล่างตี
เฮ้ยลดแล้วว่ะลดแล้วว่ะของกูแตกอะ
อุ้ย ทำไมรถเยอะจังวะ
ตีเลย
ตอน ตอนเล่น
ของกูแตกอะของกู
พอตี พอตีให้แตกเหรอ
ตอนเล่นกับตอนตอนเล่นกับไอ้ไอซ์เนี่ย ประมาณเจ็ดแปดดวงเลยนะ
เฮ้ยมึงเล่นกับหัวหน้าด้วยมึงลืมมึงลืมหัวหน้าได้ไง
ก็นิดเดียวเองเออตอนตอนกูเล่นกับพัด
เออ นั่นแหละ แล้วก็มึงใช่ปะที่เน็ตหลุดอะ
ไปเยอะกว่า
เออกูหลุดอยู่คนเดียว
รีบฟันท็อป
มันง่ายนะเว้ยกูดูพวกมึงเล่นด่านเนี้ยโคตรง่ายเลย คือบอสมันไม่ค่อยตามเท่าไหร่เลยโคตรง่ายเป็นด่านที่กูแบบมีเพื่ออะไรวะ
เดี๋ยวก็มาแล้วมึงเรียกร้องอ่ะ
ไอสัตว์อีกดวงเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย
เฮ้ยอีกสองดวง
ดวงเดียวดวงเดียว
ใช่ไง
ใช่ มันบอกว่า object tree
ไม่มีวันไลท์
เฮ้ยแต่ตอนเล่นกับ
นิดเดียว
รอบนู้นมันหลายดวง
มันตีกี่ทีอะฟันฟันกี่ทีวะ
หลายหลาย
อ้าว
และ
เอ้า
จบแล้ว
พัดฆ่าตายแล้ว
อ้าว ไม่มีให้โหวตเหรอ
หนีดิ
ยังอันนี้ไอ้ตัวใหม่เอ้ยเดี๋ยว
มุด
อ้าว
เอออันนี้ตัวใหม่ว่ะไม่ใช่ตัวเดิมว่ะ
ดำ
ตัวเดิมไม่ใช่ตัวนี้ตัว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีให้สู้ว่ะ
เฮ้ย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 
สู้บอส เฮ้ย บอสมีเลือดด้วย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
สู้ดิตีดิ
รู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่
ตีก็
บวกครับ บวก บวก มันต้องตีส่วนไหนอะ อู้ เลือดลด โอ้โห
ขาขาขา
เฮ้ยมีฮิวนะมีฮิวเป็นผีเสื้อ
เฮ้ย เลือดเลือดมัน เลือด เลือดมันลดอยู่นะ
ได้นะ
เฮ้ยซอร์อาร์ออนไลน์
อุ้ย เฮ้ย สมมติตายแล้วมันชุบปะเนี่ย
กูติดใจแมงมุม
ถ้าไม่ชุบนี่ ถ้าไม่ชุบนี่ไม่ผ่านแล้วเนี่ย เพราะว่ามันใช้ถึงเจ็ดคนเลยวะเนี่ย ด่านเนี่ย
เออน่าจะใช่กูติดใจแมงมุมอีกแล้วอะไรเนี่ย กูจะตายแล้วเออน่าจะตายแล้วตายเลยว่ะน่าจะมีแค่วันไลท์ว่ะ
เอ้ยกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วเนี่ย
น่าจะมีแค่วันไลท์
เออ กูจะตายแล้ว
เฮ้ย โลกนี้เป็นโลกแห่งเกมตายแล้วตายเลย
เฮ้ย ใครตายแล้วบ้างครับบอกผมหน่อย
ซอร์อาร์ออนไลน์
ใครตายแล้วบ้าง
ยังยังแต่เลือดน้อยมาก
สตาร์เบิร์สตีม
เอ้ย มัน มันสตัน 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 เฮ้ย เอ้ย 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 กูติด กูติด
เฮ้ยกูติดยายว่ะ
กูติดใจ กูติดใจ เอื้อ กูตาย
กูตายว่ะ
กูตายแล้วอะ
กูตาย
ทำไงอะ เอ้ยเกิดเกิดเกิด
ตายแล้วตายเลย
เออมัน
เกิดตาย
แน่เลย
ชุบได้นี่
แล้วเกิด อ้าว สวยดิไอสัตว์
โอเคเกิดก็
เขาเรียกว่า Life Infinity เว้ยไอ้
ยาวๆอ่ะมาเลย
เฮ้ยแล้วดาบกูอยู่ไหนวะ
กูวิ่งใส่อย่างเดียว
อ๋อ กูตัว F ไอสัตว์เลย
กูวิ่งใส่อย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห วิ่งใส่เลยครับผมพอรู้ว่าเกิดได้
บวก เอ้ยมันมีชีวิตบอกปะเนี่ยว่าได้คนละกี่ชีวิตเนี่ย
ไม่มีไม่เห็นมีบอกมึงใส่อย่างเดียวอะ
ฟัน ฟันอย่างเดียวครับ ฟันอย่างเดียว
เฮ้ยมึงอย่าไปใกล้ตูดมันเว้ยมันปล่อยใยทางตูดเว้ย
กูว่ากูฟัน
โอ้ย
มึงอย่าเข้า มึงอย่าเข้าทางตูดเว้ยเข้าข้างๆเลือดกระ
ไม่ฟันไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
ด้านข้างก็โดน
พริบอยู่เลือด
มึงโดนแล้วเนี่ย โอ้ damage
เฮ้ยเลือดกระพริบ
damage ตอนมันกระโดดแม่งแรงว่ะ
เลือดกระพริบฟันไม่ได้เว้ย
ฟันครับ
เลือดกระพริบฟันไม่ได้
เฮ้ยแต่มันเลือดลดอยู่นะ
ฟันครับ
เลือดกระพริบฟันไม่ได้นะเว้ยระวัง
ของมัน
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ด้วย
ติดใจว่ะ
เรียบร้อยไอ้ตายเรียบร้อย
โอ้ยกูตายแล้ว
เฮ้ยเลือดกระ
เฮ้ยอย่าตายกันหมดนะห้ามห้ามตายกันหมดนะอย่างน้อยต้องเหลือหนึ่งคน
ไซ ไซโกโมะ โอ้โหชื่อมึง ไซโกโมะ
เฮ้ย ไม่เวลามันเป่าอ่ะมันจะพ่นยาออกมาระวัง
เนี่ยนะ
เฮ้ยเลือดมันอมตะหลบหลบทุกคนหลบอมตะอยู่
ดีเลือดมันไม่รี
อมตะอยู่อย่าพึ่งนะ
เลดเกิน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอมตะอยู่ มันไม่อมตะนานจังวะ เฮ้ยไปบุก อย่าไปอยู่ตรงตูดมัน
เฮ้ยมัน stun มัน stun ตอนมันอยู่
ด้านข้าง
เฮ้ย
นิ่งๆอ่ะ
ก็
มันปล่อย
รู้สึกว่า
ดี
ยายเว้ยมันไม่ใช่สตาร์ทเอ
จะฟันได้ รู้สึกว่ามันจะยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ
เลยไอแม่งต้องโดนตลอดเลยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
กูเท่
เฮ้ยอมตะแล้วเว้ยอมตะ
เออถ้าเลือดมันถ้าถ้าเลือดมันวิ่งน่าจะ
เปลี่ยนร่างวะเนี่ย กูว่าเปลี่ยนร่างมันเนาะ
ต้อง stun เออเลือดมันครึ่งหนึ่ง
แปลงร่างแล้ว
โหดหนักกว่าเก่าอ่ะดูทรงละ
เฮ้ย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 
ไวกว่าเดิมไวกว่าเดิมเชื่อดิ
ตามันไม่ได้ขาวแล้วอ่ะ
วิ่งโดดตุ๊บๆอ่ะ
ตัวมันเรืองแสงอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย มึงต้องบอกสตาร์เบิร์สตีม
เฮ้ยทำไมเสียงซาวหายวะ เสียงซาวพวกมึงหายวะ
หายหาย
กูรู้กูฟัน
ไม่หายนะยังยังได้ยินอยู่
เฮ้ยกูตายว่ะ
รอบสองกูอืดจัดกูยัง
เฮ้ย
กูฟัน
ไม่ตายเลยนะ
รอดว่ะรอดว่ะ
กูรู้กูฟัน
กูตายไปรอบเดียวเอง
ใช่
กูไม่รู้กูฟัน
อ่ะกูตายรอบสองแล้ว
เฮ้ยกระพริบอยู่กระพริบเฮ้ย ไอ้แม่งเข้าไปแบบกระพริบอยู่เลย
<laughs>
เฮ้ยไอ้มันกระพริบอยู่
กูจะสังหารมันแล้ว
เห็นเลือดว่าน่ะเลือดมันวิ่งอยู่น่ะเข้าไปก็เสียเลือดดีวะ
ฟันเข้าอยู่
ไอ้ เข้ามันก็ตีไม่เข้า damage
มันมันไม่เข้า เลือดมันวิ่งอะตีไม่เข้า เนี่ยเลือดเนี่ยตีเข้า
ไอ้โอ้โหมึงตายกี่รอบวะเนี่ย
<laughs> ตีครับตีครับตีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
โอ้ย จมดินเลยเมื่อกี้
อย่าตายกันหมดนะ
โอ้ย โหถ้าเล่นสักเจ็ดคนนี่มันน่าจะตายเร็วนะ
จะตายแล้วจะตายแล้วเราติดยาแมงมุมว่ะ มันจะตายแล้วอ่ะ
ไอ้ติดอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงติดอีกแล้วเฮ้ยเลือดกับวิ่งเลือดกับพริบแล้ว
เรียกว่ากระพริบเหมือนกันป่ะ
ครับผมต้องโฟกัสพวกคุณนะครับเดี๋ยวพวกคุณไม่ได้ออกกล้อง
อยู่เรื่องก่อน
<laughs> ตากล้องต้องคอยวิ่งเก็บเก็บ cover
คุณไอซ์เชิญครับคุณไอซ์เชิญครับ เอาบวกบวก
วันวันวัน
บวกบวก
เฮ้ยกูโดนยายไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอื้อเอ้ยโอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้พูดดิสตาร์เบิร์สตีม
กูไม่ได้เจ็บคอ
เขาเรียกว่าไม่พูดเยอะเว้ย
บูอายปะ
ไม่พูดเยอะเจ็บ เฮ้ย
ไอ้โอ้โหมึงเฮ้ยไม่ตะ damage มันเบาลงปะวะ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอัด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 
กูแก๊งฝั่งทนนะเว้ย
อัดดิอัดดิ
โอ้ยมึงติดใยอะ
อัดดิมันจะตายแล้ว
เดี๋ยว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 ตายแล้วตายแล้ว
กูก็จะตายแล้วเหมือนกัน เออ
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้กูเกือบตายเฮ้ยเอาอะไรอ่ะ
เอ้ยเราฆ่าหรือเรา save กูจำไม่ได้
เออไม่รู้ครับ
ประหยัดพ่อแม่ของคุณคืออะไรวะ
คิว
เฮ้ยมันให้โหวตว่ะมันให้โหวตแล้วแต่พวกมึงว่ะ
ฆ่า จะฆ่าหรือจะเก็บ
อ่ะผมโหวตซ้ายครับผมโหวตซ้ายผมโหวตซ้ายครับ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
ผมโหวตซ้ายครับ
ผมไม่โหวตครับ
ตอนนั้นเราตอนตอนนั้นเราฆ่ามันนะตอนนั้นเราไม่ได้ฆ่ามันนี่
ดาวน์โหลด ใช่ ฆ่ามันเราฆ่ามันเราแทงหัวใจมัน
เหรออ่ะลองลอง
ผมโหวตซ้ายผมไม่รู้อ่ะ
เออ โหลดซ้ายดิอยากรู้เป็นยังไง
ผมแค่ ผมแค่อยากใจดีกับมันบ้าง
โหวตแล้วโหวตไปแล้วเนี่ยกดไปแล้วเนี่ย อ่ะแล้วใครกดขวา
อย่าให้รู้ไอ้สัตว์
มึงเลยเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
อ่า ไอตัวนี้คุ้นๆยังแล้วทำไมมีรูปทำไมมีกูด้วยอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยมันมีกูอะ
มีตัวละ เออนั่นแหละตัวละครพวกมึงไง
เออตัวอ้อง่ายที่จะหลอกลวง
Women are easy to divide อืม
กูบอกแล้วให้ฆ่ามัน
กูนึกว่ากูกดขวาแล้วมันมันผูกมัดกูไว้เลยไอ้เหี้ย
เออ เอ้ยกูก็โดนผูกมัดเหมือนกัน
เอ็น เหมือนกันตัวสี
อ่าจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เอ้าแล้วให้เลือดทำพื้
Return to
ถือว่า
แค่เนี้ย
lobby
เป็นการเลือกแบบฉากจบไง
แค่เนี้ย
กลับไปล็อบบี้กันดีกว่า
ให้มาดูแค่ฉากจบเนี่ยนะ
ฮะเสร็จแล้วเหรออันนี้เพิ่งอัดไปแค่ยี่สิบนาทีเองนะ
ไป chapter ดีกว่า จบแล้ว
กดอะไรต่อ
กลับมา chapter ดีกว่า
นะครับสำหรับ
เออไหน
part หนึ่งในช่อง Aliener ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากคอมผมมันค่อนข้างที่จะร้อนเอาเหี้ยๆเลย บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน part หน้า